คือเริ่มเท่าที่มีอะทุกคน เราไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับร้านขายดีขนาดนั้น ไม่งั้นน่ะโหเขาจะต้องส่งงานเซตหนึ่ง เซตหนึ่งอะ10ตัว 5ตัว10ตัวขึ้นไปถึง20ตัว แล้วเขาก็ส่งงานตั้ง5เซตต่อวัน แล้วเราอะ skill คือน้อยมากๆเลเวล1อย่างเงี้ย คือเลเวลเนี้ยมันต่างกัน เราจะไปก๊อปปี้วิธีการเขาไปเลยไม่ได้ เราจะต้องไปคิดเองไปเพิ่มเองว่าวิธีการที่มันกว่าที่เขาจะมาตรงเนี้ยค่ะ เขาก็ต้องลองผิดลองถูกเหมือนเรานั่นแหละเนาะ คือถึงทุกคนอะจะเรียนกับจินไปอะ คุณก็จะต้องมี way ที่ไปลองผิดลองถูกของตัวเอง คือจินอะให้ step สามัญไปนึกออกปะ step สามัญหมายถึงว่าทุกคนทำได้เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วทุกคนอะจะเจอทางของตัวเองเมื่อลงมือทำไปเรื่อยๆ มันจะเจอการลองผิดลองถูกของตัวเอง มันจะเจอทางที่ถูก มันจะเจอทางที่ผิด อ่ะ ใช่ไปต่อ ไม่ใช่ตัดทิ้ง ใช่ไปต่อ ไม่ใช่ตัดทิ้ง วนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะถึงจุดที่แบบ เราพอใจแล้ว เรารู้แล้วว่าเนี่ย อันเนี้ยคือจุดที่โอเคละสำหรับ